นั่นดอยสองเมียนี่วะ
หายแล้วก้า
ไปดอยสองเมียครับลุงคุณจะไปดอยสองเมียเนี่ยนะเอกใส่หาไปเนี้ยลุงคุณมันเหมือน แล้วกล้องท้องหน้าตะเกาเหรอ แข่งด่วน
แข็งด่วนเลยกันนี่
แข่งด่วน
หายเลยกะ
หายเลยแข่งด่วนครับ
อ๋อ
แล้วชอบชอบมากะอยากกินแบบเงิน รู้ว่ายัง
ยืดจอนเลยเนาะ
แล้วนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับ ฝนก็เริ่ม ตกเป็นเม็ดเล็กๆมานี่ครับเห็นไหมบรรยากาศตอนการเดินทางของช่องลุงพูนนะครับ
พูดเนาะ
ทางขึ้นสูงมาก ขึ้นไหวไหมลุงพูนบนนู้นอ่ะ
อย่าไปดอยสองเมียหายแล้วก้า
นั่นดอยสองเมียนี่วะ ไปดอยสองเมียครับลุงพูนจะไปดอยสองเมียเนี่ยนะเอกใส่หา
ไปไหนเนี่ย ไปสองเมียสองเมีย โอ้
ทางคอนกรีตครับ รถ
อันนี้ตังปิกสองตองอ่ะนี่
เออ สุขขนาดเลย
เอ้า มาทางใดแล้วนี่
ทางรถมาเยอะๆเนี่ยมั้งเนาะเจอสามแยกครับ
เอาแล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็บ่มีครับผม <laughs> สัญญาณเน็ตก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเอาเปิดมาลูกทางใดมาเปิดออกทางใดออกมานะ โอ้โห
เนี่ยไปตามเสาไฟฟ้าเลยเหรอมะ
<laughs>
เอาเสาไฟฟ้าเป็นหลักครับ
เอาเสาไฟฟ้าเป็นหลักนะ ข้างหน้านี่วิวที่อย่างงาม
โอ้ โหคุณงามเลย เจริญหูเจริญตา เจริญใจเจริญจิต อย่างนี้
หอวิว
มันจอจะกลางดอยเนี่ยนะพ่อวิว
<laughs>
ป่าดิโอ้เขาตอนต้นเขาปลูกข้าวโพดปลูกอะไรบนนั้น
เราจอดอยู่ที่ด้านล่างของดอย ดอยสองมีใหญ่วะเพิ่นว่า <laughs> มาเจอหม่อนดอยที่เป็นกระลำแบบนี้เนี่ยโห ดูบ้านครับบ้านอันนี้เป็นห้างสวนเนาะห้างไร่ห้างสวน อืม อ๋อ โอ้โหอันนี้เป็นไร่กระลำครับผมไม่ใช่กระลำก่ะ
ผักกาดขาวอ่ะ
เว้ย อ๋อผักกาดขาว
นี่ปลอดสารเลยเนี่ยดูแมงบ้งแมงบ้งกินแล้วครับเนี่ยเนาะ แมงบ้งตัวใหญ่นะกินเนี่ยกินแกงกลางเลย
อืม ปลอดสารนะครับนี่นี่นี่
เนี่ย ดูแมงบ้งอ่ะ
นี่
ว้าย
นี่
ตัวใหญ่
<laughs> ลุงเด่นกลัวแมงบ้งแล้ว
ไม่ได้กลัวเรา
<laughs> เดี๋ยวมา อันนี้อันนี้ห้อยนี่ของไอ้หมดเลยกะครับนี่ ลงยาวแบบรูปหมูกามเจ๊กะครับ อ๋อครับ ตุ๊อากาศดีแต่เป็นดีแค่ได้บ้านตรงนี้สักหลังเนี่ย
เชียงไฮ้ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่บุดอยส่งเมียมันนะโอ้
อันตั้งใดครับดอยสองเมียนี่
รู้สึกไอ้เนี่ยที่สนามฮอนั่นน่ะ
อ๋อขึ้นที่สนามห่อครับโอ้
โอ้มันเป็นขี้เปิ้นี่
ตลอดเลย คนขี่รถเครื่องมันนั่นแหละ
อ๋อ
ฮอมันนั่นแหละมันไปตลอด
ผมก็นึกว่าดอยหลังนี่เป็นดอยสองเมียมใช่เหรอครับนี่
เออเดี๋ยวละโดยสมเมียพี่อันนั้นโดยเขาน้อย
อ๋ออันปุ้นผ้าขาวน้อยเนาะครับ
อ๋อนี่นี่สองเมียครับ
สองเมีย
ครับนี่ดอยสองเมียพอจะหูประวัติก่อนนะครับเปิ้นเยี่ยงเปิ้นของดอยสองเมียนี่ครับ
โอ้ประวัตินี่บอกพูดเหมือนกันเด้อ
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไปแตะขึ้นเลยว่าได้เมียสองคนนี่ครับนี่
ถามเข้า เป็นแม่แล้วกัน
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ได้เมียมีเมียเดียวเนาะ
อืม
<laughs>
ได้เดือน
ฮะ
ได้เดือนบุได้เดือนนะแก
เออ
เมียเมียเดียวกับพอได้แล้วหน่อย
อย่างตอนนี้
โอ้อันหมู่บ้านอันนั้นหมู่บ้านที่เราไปกินเคฟมาน้องเรียนเนาะ
เออ
โอ้
ห้วยแตะอีกอะนี่เหรอ
ขุนแตะ
คุณแตะ
อ๋อทางที่จะขึ้นตรงนี้ดอยอินทนนท์กับครับเนี่ย
ดอยถนนอันไหนครับเนี่ย
อันใดหมูครับ
หัวใจเด้อ มันลอยไปปุ่นบ่หันไง
อ๋อ
บังไม่ได้ อันนั้น
น่าจะอันเขียวๆปู๊ดเนาะดอยอินทนนท์
หัวใจเด้อเด้อที่มันห่างห่างนี่แหละ
ครับ
หัวใจตัวโน้ตเด้อ
โอ้อินแสดงว่าไปทางนี้กับไปแหมไก่อยู่กันถ้าเป็นถ้าแบบ
โอ้ไกลอ่ะหัวใจใกล้ๆเด้อ
อ๋อ เกือบไปแล้วครับแต่กี้แต่กี้ไปอยากไปทางเส้นปู๊นนั่นนะ
แต่ตังหมูอะไร คนนี้ตังยากอะไปหมูให้ได้ก็
อ๋อไอ้เขาก็บอกเคยไปกำเตือนเนาะครับ
มันบ่ไป
โอ้นี่ครับผมก็ว่าคุ้นๆครับนี่ ด้านหลังนี่ตอนที่เราไปอะขาไปเราไปทางนี้ครับแต่ขากลับเราอ้อมดอยมามาเส้นข้างหลังนี่ครับ
เป็นวงกลมเนาะ
เป็นวงกลม ไงครับลุงเด่น
เป็นวงกลม หาทำเล
ที่ทำกับข้าวไม่มีละ
ที่ทำกับข้าว สิบเอ็ดโมงกว่าเองไม่เป็นไรไปลุย
ไปเดินทางกันต่อครับผม โอ้ปอบมันไปเสาะเห็ดมาครับผม ตุ๊
ง้างมาทางลงพื้นใช่ปะ
ลุงเด่นแบกกี่เข้าเนี่ยเนาะ
มันหนูกับมีที่เอาที่หนูที่แกง
โอ้
แต่น้ำพริกเหรอนี่เหรอ
ครับ
นั่นนะกันมันหนู
เนี่ยแกเดินลงไปทางนี้ขึ้นมาตะกี้นี่ไม่ได้นะลุงพูน
อ๋อเขาเขาลองเตียวไปพอบ่
ไล่หนูลงไป
ถ้าผมไปเสาะนี่ไก่กันนะครับป่อ
ฮะ
ถ้าผมไปเสาะนี่ไก่กันนะครับนี่
อ่ะถ้าซ้อนในไก่กับไปปอกงัวมาได้
อ๋อปอดเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับ
ไม่ ครับ
จะแกงมาเดียวเนี่ยคุณ
อ๋อ
แกงกินนี่อยากกินข้าวแล้วอยากกินแกงเห็ดด้วย
อยากกี่เข้าล่ะ
แกงเห็ดด้วย
โอ
แกก็แกเลยได้แกละ
้ เก่งแต่เก่งว่ะเดี๋ยวจวนปอบเพื่อกี่เข้าเลยครับผม
ที่หัดแกงมันละ เออมาเอาละกี่ข้าวแล้วที่เดียวนี่
โอ้กี่กันแล้วนี่ครับอ๋อกินด้วยกันทำข้ามครับป่อ
ที่มันหนุ่มกับมีนะซ้อนเอาที่มันหนุ่มไปแกงตัว
ครับ แกงข้าวหม้อน้อยๆพอละ
โอ้
อยู่คนเดียวแบบเนี้ยอยู่สองคนสามคนไปได้นะบ้านหอน
เอาเงินซื้อกันเลยครับนี่
จะเป็นชื่อเป็นให้หน่อยกัน
ซื้อไปเห็นหน่อยเนาะครับ
สีน้ำใจ
อ่ามาตัวซื้อละเอาอย่างผมเลิกไปเจอ
ผม โอ้ซื้อกันครับป่อซื้อกะซื้อกะ
พอละจะแกงเนี่ยถ้ามันซื้อก็ถ้าบนเบาตาก็ซ่อนอย่างในรถเขาแบ่งกันแลกกันไป
อ่าเดี๋ยวมี
พอแล้วตอนนี้จะแกงมาแล้วนะ
เอานั่นกันนี่นะดู
ครับ
พอแล้วครับเดี๋ยวจะแกงมาแล้วนะคุณ
โอ้ ไหนละเดี๋ยวไปเสาะอย่างในรถเธอปอบไว้ก่อน
บอกไปแล้ว
มันน่าเอานั่นน่าเอาเอา
เนี่ยพอเราจะกินมาเสี่ยงครับจะแกงไปเดียวเนี่ย
ครับ
มันจะเอาไปบ้านลูกห่อกัน
อ๋อมีแล้วผมซื้อตะกี้
เอ๊ะนี่เป็นเรื่องของเขาเนี่ย
โอ้โหปอใจดีขนาดก็
เป็นเรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสาะอย่างในรถ
อยู่คนเดียวอ่ะ
อ่ะอยู่สั่งคน
ป่อหมอไปขายนี่ป่อ
นี่หมอไปขายครับ
อ่าบดโดยบอกค้าขายนี่อายเลย
อ๋อ
หมอไปขาย
เพิ่นบอกขายกันเนาะ
ก็ง้อ เออ
พอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวแกงไปเดียวเนี่ยนี่
อันนี้มันนุ่งกับมีหน้าไปตานะพี่นี่
อืม
มันนุ่งแก่นี่
โอ้โห
มันนุ่งจะมีแต่ปรุง
มันไก่กว่านี้
มันนักขนาดครับป่อนี่
ก็มาแก่แล้วน่ะนางในหน้ามาแก่
อืมมันแก่เนาะ
มันแก่ปุ่นกับเอาอ่ะ
บ้านผมนี่ถาดหนึ่งสี่สิบห้าสิบกว่านะป่อ
มาแกงมาเดียวเนี่ยลูกบุญ
เก่งไปเที่ยวเนี่ย
แกงมาเดียวนี่เลยมา
โอ้โห เอาอันเลยกะ
เอาอันนี้ จะกินแล้ว
ไปตานะพี่
นะครับเบ่งจัดจัดแล้วครับ
น่ากินปะนี่มาแกงปะนี่จะแกงวันไหน
อื
เดี๋ยวเอาติดรถไปกับ
ม มันจะเน่า
บางทีมันจะบดีไปได้กินกูเสียดายกินเสียดายเสียดายเฮ็ดไม่ขนาดลืมไม่ได้กินสักคำ
เออได้กินสักกำไหมนะครับ
วันนี้ต้มนี่เลยครับดู
ต้มโอ้ยดู
เห็ดลมเห็ดตะเห็ดคนอีสานเนี่ยเห็ดไข่
อืม เห็ดไข่เห็ดไข่
คนเหนือว่าเห็ดลม
เห็ดไข่คือมันเป็นอันเขียวๆนะกะที่เป็นเห็ดไข่
อืมมันเหมือนเห็ดไข่
อ๋อ background ทางหลังลุงเด่นนี่สุดยอดเลยครับแหวะกี่ข้าวที่นี่เป็นยูทูบเบอร์นี่อย่ามากินข้าว
คือผมได้ไปทานอาหารกับเปิ่น
อยากแต่หนักว่า
คือผมได้ไปทานอาหารกับเปิ่นเลย
โอ้ยนี่
นี่ นี่แกงด่วนๆ
แกงด่วนเลยกันนี่
แกงด่วน
หายเลยกะ
ขายเลยแกงด่วนครับ
อ๋อ
ใส่รสดีใส่น้ำปลาร้า
เออจบข่าวแล้วเนาะ
จบข่าวทุบพริกเหียทุบหอมใส่เหีย
ครับปิ้งกับล้ำ
มันหวานจาก
เดี๋ยวผมไปเสาะใบเมาเนอะ
โอ้มี
ไอ้ตรงนี้แต่นะที่คนน้ำมันน้อยเลยมาหอม
<laughs> ยังมีอยู่กัน
ครับ
เนี่ย
ตอนนี้มีใบเมาอ่ะป่ะ
มาอย่างเงี้ย
ใบบ่เมา
มามามาบอกกูจัง
บ่รู้จักแล้วครับ
หน่วยหน่วยหน่วยมะเม่าน่ะที่มันออกเป็นพวงนะครับ
ที่ว่าใส่แกงเห็ดอ่ะป่ะ
อเมริกาจะพี่
มีนะ
ไม่อยู่
มีเนาะ
ส้มปล่อยมีการบ้านห้วยส้มปล่อยนี่นี่ถึงบ้านห้วยส้มปล่อยแล้วนะ
เออบ้าน บ้านห้วยซบป่วยตะกี้กับได้มาเนาะ
โอ้แกจะพอเนี่ยทุกคน
ก่อนนะ จะพอป่ะ
มาตั้งซุกก็บ่า เดี๋ยวไปใส่ไฟ
เอาไปตั้งเอาไปตั้งเตาข้างโล้มบ่
โอ้เป็นมอนทรมานเนี่ยไก่ด้วยกัน
เออ ก็ยังมากินง่ายกินได้ก็ เดี๋ยวเอานี่นี่กัน
ใส่น้ำ
โอ้ต้มนี่เลยกันนี่
ไปเลย มันต้องใช้น้ำนะครับเดี๋ยวน้ำเห็ดมันออก ถ้าจะใครจะใคร
ก็ยังมาสีอยากเข้าแต่แบบก็ อ๋อถ้าสูสีโยนี
เอากลิ่นของตะไคร้ออกมา
บ้านผมก็ต้มหน่อยนะ
แกง
แกงนี่นะ
เห็ดใหม่ๆ
ใส่พริกอีเลยเนาะ
โอ้โห
อืม นี่ครับต้ม เด็ดพริกเด็ด
กินอันนั้นเข้าไปอย่ามาอยากกินข้าวป่ะ
สั่นละเริ่มสั่นละ
นี่ นี่พริกแห้งดิจะจะใส่อย่างนี้เลย
ครับโอ้
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น
อันนี้ครัวบนดอยครับผม
เดี๋ยวพวกด้วยไงที่ยาเรากินในปาก
โอ้นี่นะ
นี่ ใส่ของ นี่
กี่นายปานนี่ลาเลยกี่บ้านเนอะ
อืมครับ
ครับ
เดี๋ยวป่อกินข้าวด้วยกันเนาะป่อเนาะ
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
แล้วพอผมกินแล้วก็กินข้าวแล้ว
ป่อกินข้าวแล้วบ่ได้เอวนี่วะ
อืมนี่ รอมันเดือด
ครับ
ใส่ผงชูรสไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมาหาผักหาไม้ที่มันเปรี้ยวๆอ่ะมาใส่บะหมี่
มะนาวก็ได้กันถ้าแบบนี้
อาจจะไม่ต้องเปรี้ยวก็ได้มั้งแกงนี่
ครับ แกงใส่น้ำแฮะก็ได้แล้วครับ
ขอเครื่องแก๊ส แก๊สผมเดือดไปกันหนึ่งโอ้แก๊สจะหมดละ
ขอปอปอเถอะ
เดี๋ยวฝาหม้อแกงมาเลย
อืมฝาหม้อแกงอยู่ไหนแล้วปิดฝาไว้ครับ ถ้าเดี๋ยวมาพอกันกำเนาะ
โลละไหมนะ มันโลไม่จะเปลี่ยนเลยนะ
ล้มเนาะ
อันนี้เอาขึ้นได้กันนี่ ขึ้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็เดือดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแล้วแค่ที่มันโวยหมดอ่ะ
ถ้ามันสุกก็ได้เอาไปตั้งเตาเตาแก๊สก็ได้
ไม่เอาของใหม่เขาไปตั้งเตาแก๊สเอาตั้งฐานเลยนะ
<laughs> ครับ ก็มันเนี่ยใดมันอ้าวก็ไม่ได้เกตเก่งเฮ็ดแต่กะ
รอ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 
เออเฮ็ดเหมาะได้เหมาะว่ะนี่อัน อันนี้ผมก็ไปซื้อมาเนี่ยป่ะ ถั่วเน่าถั่วเน่านี่บ่เหมือนตามบ้านผมนะ
ตอนนี้ไม่เจ็บบุกอะ
ครับถั่วเน่าไม่แจ่มไหมวะเป็นย่างไฟหอมหอม
ขนาดมันเจ็บ เออ
ซื้อปิ๊กบ้านเนี่ย
เออขนาดไม่เจ็บแล้ว
ครับ อ๋อโถเดือดแล้วน้องเน็ตเนาะ
หอมเว้ย
อืม
หอมเว้ย
อ่าไอ้น้ำลายปุแล้วครับหิวข้าวก็หิว
ใส่ ผงนัวให้หน่อย
อ่าผงนัว ฮัทเถอะ ผงนัวนี่มันสุดยอดได้เนาะ
ไม่ได้ใส่หลายปะ
น้อยเดียวผมได้เนาะ
เชื่อแกงใหม่ๆนี่เห็ดหวานนี่แหละครับเนี่ยดูพริกดิ
ครับ
อันนี้
ตามตามซุปอยู่น้องเนี่ยเนาะ
สูตรนี่บอกบอกเลยว่าสูตรไหน บ่มีในตำรา
มันมีในตำรา ทำแบบด่วนๆไปเลยเนาะ
คือ สูตรนี้คือต้องการ present ในเรื่องของความสดของเห็ดนะเห็ดของแบบสดๆปอบเก็บมามาเดียวเนี่ย
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยว
พอเก็บมาประเดียวประเดียวเนี่ย
เก็บมามาเดียวเนี่ยครับ โอ้โหเดี๋ยวเราคุณ
ครับ
อืม ยิ้มก่อนเลย
อืม คนคนคนอิจฉากันได้เลย
ปะโท เฮ้ยมัน อร่อยโอ้
หวาน
หวาน
เอาหมอเอาหมอมีผมชอบเนาะ
อืมเอ็มเห็ดแบบซุปเลย
อืม ทรมานคนดู
โอ้โห สุดๆอืม
สุดๆเลยนะครับ อืม
คนเนี่ยถึงกินจ้างมันนึงล้ำเนาะ
มันมากินเราเนี่ยกินลำเนี่ย
อืม
ไอ้โหลดนี่แกงแกงนี่มาโขกซะหน่อยเลย
คนดำเนี่ยกินม่วนนะ
ครับ อันนี้ก็ป่ะ
ไอ้โหลดนี่น่ะแกงนี่มาโขกซะหน่อยซะหน่อยน่ะบอกมา
พ่อพ่อผมเคยแกงไง
มาคุยแกงลูก
มันเออพ่อมันจะขมสักหน่อยแต่ผมกินบอกขมแล้วครับหวานแล้ว
อ๋อผมซะหน่อย มันเป็นเห็ดปลาเกี๊ยะครับป่ะ
ตามตามน้าพี่ตามน้าพี่อย่างเดียว
อ๋อ
อืม
มันเป็นเห็ดปลาเกี๊ยะครับป่ะ
ตามน้าพี่พวก ฮะ
มันเป็นเห็ดปลาเกี๊ยะครับมันก็เลยขมหน่อย
อันนี้บอกขมแล้วลุง
ผมจะแบบเนี้ยนะพี่สอนได้ว่า
หรือว่าหรือว่าเขาไม่ได้กินเห็ดเดี๋ยวเขากินกับน้ำซุปมันน้ำซุปมันหวานนะ
ๆอ๋อเนาะ มันจะเอาขมหน่อยๆเนาะ
น้ำซุปล้ำน้ำซุปล้ำ สุดยอดนี่ราชินีแห่งเห็ด
แต่ว่าลูกบอกเขาไปซ้อนเที่ยวไปไหนถ้าคือไปซ้อนนี่คือ มันไปซ้อนเที่ยวไปเฉยนี่เขาไปลูกนี่เนี่ยมันเข้าเพื่อนเนาะ
ซุปผ่องมาซุปผ่องซุปผ่องมาซุปหลายซุป
มาเท่าเคยยาเนี่ยฮะมาเอาแล้วเนาะเอาไป
อืม <laughs> มันเท่าเกินเนาะปอกว่าเมาอ่ะแล้วปอกก็เลือกอันอะไรอย่างก็อันที่เป็นจีของเขาไงนะ <laughs> เห็นได้พ้องครับ
แล้วเขามาใกล้เราไปคืนนี่เนี่ยกี่เลยเนาะฮะ
หอน
ต้องถามอ่ะ อืม
โอ้
ก็มันกินก็วันอ่ะบนดอยมันกับมีใครกินว่ะเปิดมาเลี้ยเปิดมาเลี้ยงงัว
เออ เลี้ยงหมูถือว่าเนี่ย
อืม
อืม งัวก็อยู่หลุมหมดแล้วครับ
เออไปที่ไร่โลลูก
อืม
มีงัวกี่ตัวป่ะ
สาวไปเลย
โอ้
โอ้สาวไปนะครับ
นักกันนะ
นักอยู่
คือวันนี้ใส่
อืมดังมากเลยผม กินข้าวหม้อนะครับบอกแล้วพวกเรา
กินข้าวหม้อเนี่ย
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวกินดู
เดี๋ยวขอจิ้มผมเหรอ
ชอบชอบมากอยากกินแบบ รู้ว่ายัง
<laughs> ยืดจอนเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ว่ามันกับแกงให้ดู
ใส่ปลาทูนึ่งนี่กะเพิ่นว่า
อืม
แกใส่มาขึ้น
<laughs>
มามาโห
โอ้ บ่เคยกินสักตัวป่ะ
เออสมมติ
มันก็ลำเลย
อืม
หวาน
มันยังสุกตะกะโรงเรียน
ซุปซุปเล็กกับหูทำเกินชั่วโมง
<laughs> ครับลำบากเลย <laughs>
ใครบ้าบะล้ำนี่กับไปหาหมอแล้ว
อืม
ปลาบ่เป็นหญ้าที่เนี่ย ผมเพชรโลเลย
บะขมมั้ยป่ะ
ครับ
ฮะ
บะขมมั้ย
หวาน
เอาผมครับ
อืม
หืม บะขมมั้ยครับ
อ๋อ
อืม
<laughs>
สุดยอด
ปลาเออทงปลากับมากินนี่ยังไงเนี่ย
กินจุหม้อเลยเนอะจ้อนหอยจ้อนมัน
ข้าวหม้อ
อืม พอ
ฮะ
หวาน
อืม โอ้โห มาไปครับ
ความเด้งโอ้ย เด้งไง
<laughs> วะวะไม่ออกรู้ครับ
อืมเด้ง
เอ็นดูคนที่เป็นอยู่ต่างประเทศ
อืมล้ำเด้งมาด้วย
<laughs> ไปไปแล้วครับไปแล้วครับ เออไปต่อกันตั้งหน้าอยู่ครับ
ครับ ไปลุงพูนเขาก็จะเดินทางกันต่อแล้วครับ บรรยากาศดี เดี๋ยวไปดูถนนให้ถอยมาเลย อุ้ย เดี๋ยวลุงกวนลุงพูนเอามาคือใส่ เสาเสาต้นไม้ครับ เห็ด เห็ดเยอะมากเลยเห็ดไอ้ ปอกแกว่าข้างล่างก็เต็มเลยนะครับที่ถ้าผมอยู่ใกล้แต่ผมมาทุกวันนะเนี่ยมาเก็บเห็ดเห็ดนี่ไปขายได้วันละเป็นพันนะเนี่ย เดี๋ยวลุงพูนถอยรถมาแป๊บหนึ่ง ก็เป็นเถียงนาตรงนี้ครับบรรยากาศดีครับ หากับข้าวอะไรมากินกันก่อนก่อนเดินทางเนาะถอยมาเลย มาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตเหมือนขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา มาเลยมาเลยมาเลย ตรงมาก่อนตรงมาตรงมา หักหมดเลยหักหมดเลยหักเลยหักก็ยาวมาหักก็ถอยมาหักก็ถอยมา มาดิครับมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย มาหน้ามากลางเต็นท์นะที่ตรงเนี้ย ไปมาเลย โอ้ยวิวสวยนู่นนะ วิวของตัวตัวอำเภอตัวเมืองครับ อู้ทำไมมันเริ่มจะร้อนแล้ววะ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยข้างหลังว่างข้างหลังว่าง ข้างหลังว่างมาเลยมาเลยมาเลยหลังว่างหลังว่าง ยาวมายาวมายาวมา พอ
รถใหม่มานะ
หืม
รถใหม่มา
รถมายัง
<laughs> รถใหม่
ไปแล้ว
โอ้ย
ลุงแกบอกแกได้เห็ดแถวๆเนี้ยเห็ดเห็ดเห็ดไข่ห่านอ่ะไอเห็ดลมอ่ะ
ครับ โอ้ชันแท้ชันว่ะ
ข้างล่างมีน้ำตกเลย
ตกไปนี่ก้นห้วยพุ่นอ่ะ
ถ้ารถไหลลงทางนี้นี่มันต้องห่วง
<laughs> บ่ต้องเอาขึ้นแล้วนะครับเอาเอาไว้ให้นะเนาะ
เหมือนใครเห็นด้วย
<laughs> อืม โอ้โหปุ๊ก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 
เอาแล้ว
<laughs> มันเล่นอย่างกันเนี่ย
อย่าไปเงี้ยลุงพูดมันเหมือน แล้วกล้องท้องหน้าตะเกาเหรอ
<laughs>
เหมือนกว่าลิงเหมือนกว่าลิงของแท้อีกอะ <laughs> ลิงจริงๆเขาจะไม่ทำเหมือนขนาดนี้
อ๋อครับ มาแพะมาป่าผมดีเดือดด้วยวะ <laughs> อืมอย่างน่ะแมงตับ
ธรรมชาติ
อืมสีสันสวยงามแมงตับคำ รู้จักไหมครับแมงตับคำหรือว่าแมลงพลับ แมลงทับ
นี่
ปะทีแมงนี่นี่อันนี้ได้ แมงนี่นี่กำได้เนาะ
จริงๆกำได้ทุกอย่างมันไม่ได้กลัวเราแต่ว่าไม่อยากจับมันบางทีคันไงแมงบงแมงบงนี่คัน
อืม มันม่วงกับเติบ <laughs>
กลัว เกียร์ได้เล่นได้
เขี่ยได้เล่นได้เนาะเนี่ยมันชอบตีต้นน่ะ
เหมือน เหมือนตาเลินกะ
ครับ
ป้อมต้นมะขามป้าแมงบงเขาแต้ม ปืนมาแต้มจดต่ำมาแล้วมันบอก
<laughs> แล้วหมดเนาะ
ดูต้นไม้ต้นนี้สวยมากลองดูดูดิดูดูเปลือกมันกะ
เหมือนยาง ซี อาร์ เอฟ เลยอะ
เออนี่ เหมือนดอกยางรถมอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
อันนี้อันนั้นจริงอ่ะ
อืมต้นอะไรไม่สวยเลยดูดูดูข้างบนอ่ะ
มัน
ดูมันยางดอกยางจริงเนาะ มันดอกยางรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ยางรถโรงเรียนมดก็เอาเนี่ยกะ
สวยเนาะงามเนาะ ไปแกะเขาสิไปแกะมัน เนี่ยดูดิ
อืม
พอมันแกะมามันจะเป็นอย่างนี้ลุงพูนมาดูเนี่ย อืม มันก็จะมีเปลือกที่ยื่นออกมา
อืมแบบนี้เลยเนาะ
ยังไม่ต้องไปหาเขาให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเขาเนี่ย
เดี๋ยวมันก็พัดใบออกมา
อืม
เออพัดอย่างเงี้ยพัดเปลือกมันอะ
ไป
ต้นอย่างกับหูเนาะ
ไปหานางเอกสาวดีกว่า
ไป เดินทางกันต่อครับ
บนโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราค้นหานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ